วันนี้ผู้รับการฝึกผู้ประกอบอาหารนานาชาตินะคะ
คุณรัฐ ค่ะ
ก็ นำอาหารมา เสนอแล้วก็ให้ให้ เจ้าที่ให้คะแนนนะคะ เชิญค่ะ เชิญแนะนำเลยค่ะ
อาหารนี้เป็น
เมนูอะไรนะ
เมนู
อ๋อ
ผักขมอบชีสนะคะ
ผักโขมอบชีสนะคะ
คุณประโยชน์ของอาหารจานนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนยืนทางนี้ได้ไหมคะ จะได้เห็นทุกคนด้วย เชิญทางนี้ค่ะ
อันนี้นะคะผักขมทำให้ เมื่อทานไปแล้วนะคะใบหน้าจะอ่อนวัยเด้งผิวพรรณสวย
ควรทานทุกวันใช่ไหมคะ
ควรทานทุกวัน มีเกลือแร่นะคะ จะได้ครบห้าหมู่คือไขมันเพราะว่ามีเนยด้วยมีน้ำตาลนิดหน่อยมีผักนะคะพวกโปรตีน จะช่วยทำให้ให้พลังงาน เสริมสร้างสุขภาพแล้วก็ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของของร่างกาย
ค่ะ
ในในการที่จะทานอันนี้ไปนะคะก็จะทำให้เรารู้สึก สดชื่น ที่สดชื่นก็คือมีผักขมแล้วอีกอย่างนึงก็คือทำให้เราอารมณ์ดีด้วย นะคะ
อืมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เขาเสริมมาช่วยในเรื่องบำรุงสมองแล้วก็ผิวพรรณไม่แห้ง
อ๋อบำรุงสมองผิวพรรณไม่แห้ง
ค่ะ
เป็นไงคะมาเรียนวันแรก
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นอาจารย์สอนดีไหมคะ
ดีค่ะ
มาเรียนวันแรกนี่ อันนี้ทำเมนูนี้ทำครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ทำยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ไม่ยาก ชิมฝีมือตัวเองหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ชิมเลย มีมีท่านไหนจะไปเปิดร้านบ้างคะ มีไหม หรือมีใครอยากไปต่างประเทศ
หนูหนูจะเปิดร้านค่ะ
โอ้ของน้องเขาจะเปิดร้าน น้องจะเปิดร้านอาหารไทยหรืออาหารนานาชาติคะ
อาหารไทยค่ะ
เปิดแถวไหนคะ
เปิดอยู่บ้านค่ะ
บ้านอยู่แถวไหนคะ
อยู่อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
ตลาดสอง
ตรงไหนนะคะ
อยู่ทางไปนางรองค่ะ
ทางไปนางรอง โอเค
แต่ของพี่อ่ะจะเปิดที่อพาร์ตเมนต์ตัวเอง
อะไรนะระดา
อ่า อ่า แอล เค Resident
อ๋ออ๋อโอเค
ค่ะบันนี่คาเฟ่ค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ